สวัสดีครับเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สี่ หก ห้า หก หนึ่ง นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สาม ห้า สาม ห้า แปด สี่ นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวเครื่องคั้นกะทินะครับ หลายคนสอบถามมานะครับว่าขนาด หก น็อตเป็นยังไงต่างจากขนาด สี่ น็อตยังไงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว สี่ น็อตขาเหล็กนะครับ อยู่ที่ราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมสามารถคั้นได้ประมาณ หกสิบ กิโลนะครับต่อชั่วโมงนะครับผมนี่ตัวนี้มอเตอร์จะอยู่ที่ หนึ่ง แรงนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็น นะครับคั้นสแตนเลสนะครับหกน็อตนะครับอยู่ที่ราคา แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมตัวนี้จะคั้นได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลต่อชั่วโมงเลยนะครับผมตัวนี้จะมีเกียร์สับย้อนด้วยนะครับ นี่จะมีสับย้อนด้วยเดินหน้าถอยหลังได้นะครับที่ตัวสวิตช์สับจะอยู่ด้านนี้นะครับ ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับมอเตอร์สองแรงนะครับรับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับใครสนใจก็ติดต่อได้ที่เพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สี่ หก ห้า หก หนึ่ง นะครับหรือ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สาม ห้า สาม ห้า แปด สี่ นะครับนอกจากนี้นะครับเรายังมีตัวสี่น็อตสแตนเลสด้วยนะครับตัวเหล็กจะอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน แล้วก็สแตนเลสอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับผมแล้วก็เราจะมีแปดน็อตด้วยนะครับแปดน็อตอยู่ที่ หนึ่งหมื่น อ่า หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ